สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรัจจานนท์อยู่ เปิดเผยคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟสงคราม ก่อการจลาจล ก่อการร้าย เกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหู สถิตอยู่ราศีมีน ภพวินาศ และดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษ ในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่านคำทำนายดวงเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ว่า เป็นปีแห่งการก่อการร้าย หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดการสูญเสียเลือดเนื้อ ถึงขั้นเสียชีวิต เรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ภายในรัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิด ประเทศประสบกับภัยพิบัติ จับตาสถานการณ์ภัยแล้ง ขาดแคลน น้ำเป็นวิกฤตที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบ หนึ่งร้อย ปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆ รังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ ทำนายว่าความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตน โดยมิได้ผ่อนปรนใดๆ จะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำ อันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ระวังน้ำพึ่งหยดเดียว ก่อให้เกิดความเลวร้ายอย่างใหญ่หลวงได้ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรวสุ ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านของการเมือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเมืองในช่วงต้นปี ถือว่ายังเป็นช่วงที่มีความขัดแย้งสูง รัฐบาลจะโดนฝ่ายตรงกันข้าม ทางการเมืองนั้นจับจ้องจับผิด เพื่อใช้โจมตีและบั่นทอนเสถียรภาพของรัฐบาลตลอด เพราะรัฐบาลที่ยังไม่สามารถสร้างผลงานตามที่หาเสียงออกมาได้ทั้งหมด ส่งผลทำให้ช่วงต้นปี สาม เดือนแรก ภาพลักษณ์การทำงานของรัฐบาลไม่ดี และไม่เป็นที่ถูกใจของประชาชนมากนัก แต่ที่รัฐบาลต้องระวังคือ ข่าวลือข่าวปลอม และการสื่อสารผิดพลาด อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลแย่มากกว่าเดิม แต่ พอเข้าช่วงกลางปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด การเมืองถึงจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่หลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป มีความเป็นไปได้สูงที่รัฐบาลจะเริ่มเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีการทำประชามติ และจัดตั้งสสรเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างจริงจัง ซึ่งจะส่งผลทำให้ประชาชนมีความตื่นตัวในเรื่องของการเมืองพอๆกับช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่มีการจัดตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งการโหวตเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องของกฎหมายเก่าๆที่ยังไม่ได้แก้ไข หรือข้อตกลงในด้านของการลงทุนของชาวต่างชาติที่รัฐบาลชุดก่อนทำไว้ จนอาจจะมีการต่อต้านจนต้องมีการแก้ไขกฎหมายฉบับใหม่ ส่วนทางด้านของนักการเมืองก็จะมีข่าวเช้าไม่แพ้กัน อีกทั้งจะมีนักการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านโดนแฉความผิดที่เคยทำไว้ ทั้งช่วงก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งเข้ามารับตำแหน่งจนถูกดำเนินคดีย้อนหลัง โดยเฉพาะนักการเมืองที่เคยเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรือเคยมีประวัติเข้าไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย หรือผู้มีอิทธิพลจะถูกขุดสิ่งที่เคยทำผิดไว้ในอดีตทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงและบางคนที่มีความผิดร้ายแรงก็อาจจะถึงขั้นติดคุก รัฐบาลชุดปัจจุบันถือว่า ยังมีความมั่นคงและได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็อย่าประมาทเพราะช่วงครึ่งปีหลัง จะมีบททดสอบที่รัฐบาลจะต้องบริหารความขัดแย้งระหว่างประชาชนกลุ่มต่างๆในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยังมีความขัดแย้งจากปัญหาทางด้านการเมืองเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน และ ชาติมหาอำนาจถ้ารัฐบาลจัดการไม่ดี จนส่งผลกระทบต่อประชาชนและนักธุรกิจนักลงทุน อายุของรัฐบาลอาจจะอยู่ไม่ถึงสี่ปีทนายวันชัยทำนายดวงทักษิณระบุอยู่ในฐานราชาโชค นายวันชัยสอนสิริโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว หลังนำดวงของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปดูโดยระบุว่า คุณทักษิณเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาก่อนเที่ยงตรง กับวันอังคารปีฉลูมีทั้งจันทร์เด่นและจันทร์ดับ มีทั้งคนรักคนเกลียด ตรงกับราศีเมษมีดาวพฤหัส กุมเกตเป็นราชาโชค ยังมีอีกหลายดวงดาวที่เกี่ยวพันกับดวงชะตาหลังจากเดือนเกิด ต่อแต่นี้จะมีแต่แข็งและแรงขึ้น ยิ่งอยู่ในฐานของราชาโชคมีแต่โชคที่ยิ่งใหญ่ เคยดับอับแสงจะกลับมาสว่างไสว เจิดจ้า เป็นโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ไปสุดๆ จะได้รับการยกย่องตามหลักโหราว่าเป็นปฐมเกณฑ์ ชนิดที่คิดและคาดไม่ถึง ข้อความระบุต่อว่า จะปล่อยให้คุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยขับเคลื่อนอยู่เช่นนี้ ยังไม่มีผลงานใดที่โดนใจประชาชน ได้แต่เต้นแร้งเต้นกาไปวันๆ ประชาชนก็เห็นแต่ท่าทางไปเท่านั้น ที่จะชื่นชมนิยมยกย่องยังไม่มีเลย ขืนปล่อยไปเช่นนี้ ทั้งพรรคเพื่อไทย ทั้งครอบครัว ทั้งตัวคุณทักษิณจะถูกจันดับอับแสงไปด้วย จะอยู่ในที่มืดต่อไปคงไม่ได้ จันต้องออกมาส่องล่าด้วยตัวของคุณทักษิณเอง สถานการณ์นี้คุณทักษิณต้องออกมาขับเคลื่อนให้เห็นเด่นชัดแบบตรงไปตรงมา เพราะตาพฤหัสและราชาโชค เปิดโอกาสให้แล้ว ไม่ขยับตอนนี้แล้ว จะไปขยับตอนไหน ดูจากดวงดาวจึงต้องเป็นคุณทักษิณชินวัตร ส่วนจะบริหารจัดการกับอำนาจอย่างไร ก็ เป็นเรื่องที่จะต้องตัดสินใจกันเอง ให้เกิดความพอดีพอเหมาะ ร่วมมือร่วมใจรัฐบาลก็เดินไปได้ คุณทักษิณก็เป็นกำลังเสริม เติมให้เปรี้ยงปร้าง ก่อนมีข้อความทิ้งท้ายว่า ดาวพฤหัสและราชาโชค มาถูกที่ถูกเวลากับดวงชะตา อะไรก็รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่